ถ้าเราเห็นจับสัญญาณดีๆทางการเมืองเนี่ยเรารู้สึกว่าผู้นำจิตวิญญาณของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ค่ะ
เขาเริ่มส่งสัญญาณบางอย่าง
ค่ะ
ที่เหมือนจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องของกฎหมายกาสิโน
ใครอะ ใคร ใครอะ
ไม่ต้องถามเลยฮะ
ผู้นำจิตวิญญาณ
ก็คือคุณเนวินชิดชอบนั่นเองเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ถ้ามีการคอการเมืองจะตามข่าวเนี่ยเขาจะรู้ว่าช่วงก่อนที่ยังมีการผลักดันกฎหมายกาสิโนเข้าสู่การประชุมของรัฐสภาเนี่ย
<chuckles> อืมๆๆ อืม ค่ะ
พ่อใหญ่เนวินคุณเนวินนะฮะเคยพูดในเวทีของการเมืองท้องถิ่น
อา อืม
ระบุนะฮะว่าก็เหมือนเชิงเหน็บแนมบอกว่าตอนนี้ ไม่มีอะไรกฎหมายอะไรนะครับที่จะด่วนเท่ากับกฎหมาย Entertainment Complex แล้ว
อ
คือพูดออืกมาไม่รู้ว่าต้องการสื่อสารอะไรแต่ว่า
ม อื ม
ความชัดเจนมันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังเมื่อวานนี้ในการอภิปรายที่เป็นญัตติกับเรื่องของอเมริกาภาษีทรัมป์นะฮะ
แต่ว่า
คุณชัยชนกชิดชอบครับเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
อา
กลับมา
แวบนิดหนึ่งใช่ไหม
เปิดประเด็นบอกว่าส่วนตัวคือไม่เห็นชอบกับกฎหมาย Entertainment Complex ไม่ว่าจะเป็นร่างใดๆก็ตามแล้วต้องอ้างชื่อทั้งเป็นลูกคุณเนวินลูกชายคนโตคุณเนวินแล้วก็คุณแม่ต่ายด้วยก็คือเป็นการอ้างที่ไม่ได้บอกของตัวเองอย่างเดียวอ้างชื่อพ่อชื่อแม่ด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อยากเห็นคุณอนุทินเลยเนี่ย
แต่ว่าไปฟังเสียงช่วงของคุณชัยชนกก่อน
เอาไปฟังคนนี้ก่อนใช่ไหมอาเชิญเลยค่ะ
ครับ
ผมขอประกาศในสภาทรงเกียรติแห่งนี้ ว่าผม นายชัยชนก ชิดชอบ ลูกชายคนโตของนายเนวินและนางกรุณาชิดชอบ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย จะไม่มีวันเห็นด้วย กับคาสิโน และ ไม่ใช่แค่พรบฉบับนี้ แต่ทุกๆพรบหลังจากนี้ แม้กระทั่งพรบของพรรคภูมิใจไทย ที่เราคิดขึ้นมาแล้วนำเสนอเพื่อประโยชน์ของประเทศไทย อย่างบ้านเกิดเมืองนอนผมก็จะไม่พิจารณา
เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ทั้งสสทั้งสภาแล้วก็เหมือนจะเซอร์ไพรส์
อา ไม่ใช่ปาร์ตีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
เหมือนเซอร์ไพรส์สสพรรคภูมิใจไทยด้วยบางคนดู งงๆนะ
ไม่กล้าสบตาหลบหลับดีกว่า <chuckles> บางคนก็แบบ อืมอาพูดอะไรออกไป
นะฮะซึ่งหลังจากคุณชัยชนกเนี่ยมีการพูดคำนี้ไปในสภานะครับจากนั้นมาเนี่ยกลายเป็นประเด็นทางการเมืองที่ใหญ่โต
ไม่แต่จุดยืนที่ว่าอะไรนะประเทศไทยไม่เอากาสิโนคนอื่นเขาก็ชอบกันนี่แล้วทำไมคุณชัยชนกพูดแล้วมันเป็นประเด็น
ประเด็นคือเขาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยฮะซึ่งมีการจับมือกันไปแล้วซึ่ง
ทำไม อ๋อ ใจหายแวบ
หลังจากนั้น
อืม
คุณอนุทินชาญวีรกูล
อ้าว
รองไม่ใช่รองนายกแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
หัวหน้า
ก็ออกมาระบุว่าเป็นความผิดคิวแล้วกันคือจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าคุณชัยชนกอาจจะพูดใน
อ๋อ ค่ะ
ส่วนตัวแต่ถ้าเป็นเรื่องของพรรคยังไงก็มีมติพรรคครอบยังไงเนี่ย
ค่ะๆๆ อ๋อ
ถ้าจะต้องโหวตก็ต้องโหวตตามมติพรรคนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณอนุทินชี้แจงครับ
ค่ะ
ก็ผมฟังอยู่พอดีผม ติดราชการต่างจังหวัดนะครับก็ ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ต้องขอยืนยันว่า สิ่งที่ท่านสสชัยชนกได้พูดไปนั้นเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวในฐานะสสคนหนึ่งที่เขาทำหน้าที่ ผู้แทนราษฎรเขาสามารถที่จะ ให้ความคิดเห็นส่วนตัวได้แต่ในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เขาต้องทำตามมติของพรรค มติของพรรคภูมิใจไทยก็คือพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องใดๆของรัฐบาลซึ่งเมื่อวานก็มีการแถลง เมื่อวันอังคารก็มีการแถลงที่ เมื่อวาน มีการแถลงที่ทำเนียบแล้วร่วมกันว่ามติของพรรคร่วมรัฐบาล นะครับพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมยินดีที่จะ ให้การสนับสนุนนะครับ
จริงคุณอนุทินน่ะเขาบอกเมื่อวานเลิ่กลั่กเลยพี่โอ๊ต
ก็เนี่ยดูดิ
เลิ่กลั่กเลยเพราะว่าอยู่ดีก็เอ้าคุณชนกออกมาพูดอะไรอย่างนี้นะฮะ
เห็นบอกว่าได้ยินสัมภาษณ์แล้วก็นั่งเกร็ง
บอกอึดอัดไปเลยอึดอัดไปเลยแล้วก็
พูดอะไร ไปรู้ในรถหรือไงเนี่ย
รีบส่ง Line ไปหาคุณท่านนายกเลยท่านนายกก็ไม่ได้อ่านด้วย
กรา บขออภัยนายกยุ่ง
นายกยุ่งก็มีการกล่าวอภัยไปซึ่งก็กลายเป็นเรื่องที่วันนี้
เสียง
ทางส่วนของพรรคเพื่อไทยกันบ้างว่าไงกันบ้างฮะ
คุณอนุทินนี่แบบเหมือนถ้าแบบใส่เหงื่อสามหยดให้นี่ติ้งติ้งติ้งกันจริงใช่ไหมทีนี้ทางเพื่อไทยเนี่ยเดี๋ยวไปฟังเสียงแล้วกันนะคะเพราะว่าคนที่ตั้งคำถามเนี่ยไม่ใช่นายกแต่เป็นคุณภูมิธรรม
อ่า ครับ ครับ
คุณภูมิธรรมก็สงสัยประเด็นหนึ่งว่าเอ๊ะ ใครเป็นหัวหน้าพรรค มาพูดขนาดนี้
คุณชัยชนกพูดในฐานะอะไร
ในสภา นะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณภูมิธรรมค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าในประเทศไทยเนี่ยคนที่มีความชื่นชมหรืออยากจะไป ใช้ชีวิตอยู่ในคาสิโนเนี่ยมันจะมีสักเท่าไหร่ในเมื่อกำหนดว่าต้องมีวงเงินฝากประจำไม่น้อยกว่า50 ล้านบาท ผมยังไม่มีปัญญาเข้าไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น อยากเข้าถ้าไม่มีเงินถึง50 ล้านก็เข้าไม่ได้ นะครับ ถ้าไม่อยากเข้าก็ไม่ต้องห่วงก็เข้าไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญ กรณีของคุณชัยชนกเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตกลงคุณอนุทินกับคุณชัยชนกนี่ใครเป็นหัวหน้าพรรค นะครับ เพราะว่าในที่ประชุมหัวหน้าพรรคต่างๆเนี่ยเราคุยกันชัดเจนแล้วว่าเรื่องนี้ในทางสิ่งที่เราทำเราพยายามจะสร้างรายได้เข้าประเทศแล้วมันจะไม่กระทบกระเทือนศีลธรรมอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทยก็มีเงื่อนไขนะครับ ก็จริงๆคุณชัยชนกตอนนั้นก็เป็นเลขาธิการพรรคอยู่แล้ว ความเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยมันการร่วมมือกันเนี่ยมันร่วมมือกันด้วยหลักการไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับอยู่ประกาศตนเป็น ชื่อชัยชนกเป็นลูกนายเนวินกับแม่ อะไรกรุณาอะไรเงี้ยนะครับถามว่าคุณชัยชนกประกาศตัวนะกำลังจะบอกอะไร อยากถามว่าจะบอกอะไรแล้วระหว่างคุณชัยชนกกับคุณอนุทินน่ะผมควรจะเชื่อใคร เพราะว่าวันนั้นที่นั่งคุยลงไปแถลงคุณอนุทินเป็นหัวหน้าพรรค ก็คุยกันด้วยแล้วก็เห็นพ้องต้องกันในรายละเอียดแล้วก็กำลังจะบอกว่าวันนั้นเราเลื่อนเพราะว่ามีปัญหาของประเทศชาติหลายเรื่องนะครับก็ ถ้าเป็นเลขาธิการพรรคก็ ควรมีความเข้าใจไม่อยากจะบอกว่าวุฒิภาวะนะ ควรจะมีเข้าใจมากกว่านี้ และควรจะต้องทำอะไรที่มีความสุขุมรอบคอบมากกว่านี้
ใช้คำว่าวุฒิภาวะไม่ถึงหรือไม่
วุฒิภาวะ มีความเข้าใจมากกว่านี้ยังไง
นะฮะ
ก็ตั้งคำถาม
ครับ นี่ประเด็นสำคัญเลยตั้งคำถามว่าใครใหญ่กว่ากันในความหมายคุณภูมิธรรมเนี่ยระหว่างคุณชนกเลขากับหัวหน้าคุณอนุทินชาญวีรกูลต้องฟังใคร
ตั้งคำถาม ก็คือถ้าประเมินท่าทีคุณอนุทินแล้วเนี่ย
ครับ
ขวาก็นายก ซ้ายก็ผู้นำทางจิตวิญญาณ
ใช่ไม่ได้มันจิตวิญญาณ
แล้วก็ข้างบนบี้ลงมาอ๋อใช่ไหมไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง
ไม่ถึงขนาดนั้น
พูดไม่ออก
ครับ
ใช่ไหม
เป็นฐานะคนกลางก็อึดอัดใจ
พูดมากก็ไม่ดี
ครับเพราะว่า
พูดน้อยก็
จะแสดงท่าทีไม่เอาด้วยกับรัฐบาลมันก็เป็นพรรคร่วมก็ทำตัวลำบากนะ
โดน เขาบอกไปแล้วไปกันแล้วไงใช่ไหม
ฮะซึ่งอย่างไรก็ดีในส่วนพรรคเขาเรียกพรรคเพื่อไทยอีกคนหนึ่งแล้วกันไปฟังเสียงอาจารย์ชูศักดิ์ไม่ใช่ฟังเสียงไปฟังรายละเอียดของอาจารย์ชูศักดิ์นิดนึงนะครับอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เช่นกันนะครับก็มีการถามว่าเนี่ยไอ้เรื่องที่ความเห็นต่างต้องมีการเคลียร์กันไหมนะก็อาจารย์ชูศักดิ์ย้ำก็คงต้องคุยกันก็ให้เขาว่ากันไปนะฮะส่วนคนคุยจะเป็นระดับไหนนั้นนะครับก็คุณชูศักดิ์บอกว่าต้องถามหน้าที่คนที่มีความรับผิดชอบในส่วนนี้นะครับส่วนประเด็นที่
ค่ะ อืม
คุณอนุทินบอกว่ามันผิดคิวไม่ใช่มติพรรคภูมิใจไทยนั้นนะฮะ อาจารย์ชูศักดิ์ย้ำก็หัวเราะและบอกกล่าวนะครับว่าให้คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบคิดดูเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับอาจารย์บอกว่าตนเป็นเพียงแค่รัฐมนตรีร่วมรัฐบาลแกนนำที่รัฐบาลก็ต้องไปพูดคุยกันว่าท้ายที่สุดแล้วจะเป็นอย่างไรอย่าไปให้ความเห็นวิจารณ์ว่าเขาถูกหรือไม่ถูกให้ว่ากันไปครับแต่ถามว่าจะเป็นแบบนี้บ่อยๆไหมนะฮะ
อืม
อาจารย์ชูศักดิ์ก็ย้ำว่าถือเป็นการก็บอกไม่ทราบนะฮะและถามว่าสื่อยังถามต่อเป็นการส่งสัญญาณของพรรคภูมิใจไทยหรือไม่
อะฮะ อ๋อ
อาจารย์ชูศักดิ์ก็หัวเราะบอกว่าไม่รู้นี่เป็นแบบออกมาแนวซอฟต์ๆหน่อย
save ตัวเอง
ครับ
<laughs> เอามาฟังคุณอนุทินอีกสักรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าเอาชัดๆเมื่อกี้พูดอะไรบ้างคือเมื่อวานคุณอนุทินก็บอกโอ้ ได้ยินแล้วแบบ
รู้สึก
อึดอัด
อึดอัดเลย
แต่วันนี้โอเคแล้วพอได้
โล่งแล้ว
นะคะเพราะว่าได้ส่งข้อความไปแล้วนะคะไป
นายกอ่านแล้ว
กราบขออภัยนายกรัฐมนตรีในเรื่องนี้แล้วนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยเนี่ยก็คือถูกมองว่าอ้าวถ้าโผล่ขึ้นมาแบบเนี้ยคุณอนุทินบอกว่าเป็นส่วนตัวใช่ไหม
ครับ
แล้วเป็นเอกสิทธิ์ด้วย
ครับ
แล้วสภาพของพรรคอ่ะจะเป็นยังไง
ใช่ประเด็นสำคัญเลย
ก็ ใช่นะคะก็จะบอกว่าคือยังไงก็คือคงโหวตสวนมติพรรคไม่
ไม่ได้
ได้นะคะ
ครับ
คุณอนุทินชาญวีรกูลก็เนี่ยแหละนะคะมีปฏิกิริยาหลังจากที่เนี่ยนะคะ
ก็ดูสีหน้าดูก็แกก็ทำตัวไม่ถูกนะ
เอา ดูนายกสิ แต่คุณภูมิธรรมยิ้มนะ
ครับ
แต่ก็แบบคุณอนุทินก็
อันนี้ เป็นภาพบรรยากาศที่ทำเนียบนะฮะ
ก็คือหมาดๆเลยใช่ปะ
ครับดูหมาดๆเลยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
หมาดๆเลยหมาดๆหลังจากเกิดเหตุนะคะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือคุณอนุทินบอกก็ไลน์แจ้งท่านนายกรัฐมนตรีว่าทางคุณชัยชนกเนี่ยเป็นในนามส่วนตัวที่อภิปรายอะนะแต่ว่าพรรคเนี่ยก็เหมือนที่ไปแถลงไปผ่านครม.ไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือหัวหน้าพรรคอะก็รับแล้วแหละก็เป็นแนวทางของพรรคก็เป็นแบบนั้นเป็นไปตามที่
ครับ ครับ
ร่วมรัฐบาลเนี่ยกำหนดด้วยกันแต่ว่าการที่สมาชิกจะอภิปรายเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าต้องมาประชุมก่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็จะต้องมีการอนุมัติด้วยแต่ว่าในครั้งนี้นี่คุณอนุทินไม่ได้อยู่ในที่ประชุมนะแล้วก็เป็นเหตุผลเลยแหละว่าทำไมก่อนที่จะขึ้นอภิปรายเนี่ยจะต้องมีการประชุมกันก่อน
ครับเพราะไม่งั้นกลัวว่าใครจะหลุดคิวมาอย่างนี้ฮะ
ใช่ใช่คือสมมุติว่าถ้าพรรคเนี่ยคือเหมือนกับยืนยันว่าเอ้ย ไม่ใช่อันนี้คือส่วนตัวคือถ้าพรรคมีมติเนี่ยทางคุณอนุทินก็ต้องอยู่
ครับ
ในที่ประชุมสภาด้วยแต่ว่านี่ไม่ได้อยู่ออกมาทำงานข้างนอก
ครับ ครับ
แต่ว่าที่ไหนได้ก็ต้องแจ้นกลับไปที่สภาอย่างเร่งรีบเลยแต่สุดท้ายก็คือว่าไม่ใช่มติของพรรคนะแล้วก็การทำแบบนี้เดี๋ยวสุดท้ายอาจจะต้องไปคุยกัน
ครับ
ไปเคลียร์กันนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะมาโหวตสวนมติพรรคเนี่ย คงไม่ได้เพราะว่าพรรคมีแนวทางไปแล้วเรียบร้อย
ครับ ก็เรื่องนี้ก็ต้องเกาะติดกันซึ่งวันนี้เองก็อย่างที่ภาพท่านนายกกับคุณอนุทินเนี่ยก็อยู่ในสถานที่เดียวกันคือทำบุญตอนสงกรานต์การรดน้ำดำหัวกันก็มีการถามนายกก็บอกว่าคุณอนุทินเนี่ยท่านนายกบอกว่า
<laughs> ปาดเหงื่อ ฮะ ค่ะ
ขอโทษแล้วกับเรื่องของที่เลขาภูมิใจไทยไปประกาศอะไรที่มันขัดแย้งกับนโยบายของรัฐบาลนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็บอกว่าเคยคุยนอกรอบกับคุณชัยชนกด้วยก็บอกว่าก็แกอาจจะคือนายกเนี่ยพยายามรอชอพยายามแก้ตัวให้คุณชัยชนกแล้วกันบอกว่าก็อาจจะห่วงเรื่อง
อ๋อ
ภัยพิบัติแล้วไปพูดในสภาแล้วอาจจะแบบเคอะเขินเขินแบบไม่เป็นตัวของตัวเองอาจจะพูดอะไรไม่ถูกต้องไปนะเดี๋ยวไปฟังเสียงของท่านนายกนิดนึงครับ
อื ม
ท่านอนุทินได้ที่บอกว่าเมื่อวานนี้จะได้ติดต่อกับนายกได้คุยกับนายกยังคะเรื่องเมื่อวานนี้
ค่ะ <laughs> คุยแล้วค่ะคุยแล้วค่ะ
แล้ว
คุยอยู่แล้วค่ะ
ท่านนายกเข้าใจแล้วใช่ไหมคะสิ่งที่คุณชัยชนกพูดนะว่ามันไม่ใช่เรื่องของพรรคภูมิใจไทยแต่เป็นความเห็นส่วนตัวที่คุณอนุทิน
ค่ะ
ครับผมได้กราบขออภัยท่านนายก
พูด
แต่ท่านชี้แจงแล้วนะคะว่าไม่ใช่มติพรรคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าใจทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นอยู่แล้ว
แสดงว่าเวลาโหวตวันโหวตถ้าเกิดสมมติการโหวตจริงๆเนี่ยพรรคภูมิใจไทยจะให้เป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละบุคคลเหรอคะ
ไม่ครับสนับสนุนรัฐบาลครับ
เป็นมติพรรคใช่ไหมคะ
สนับสนุนรัฐบาลครับ
คุณชัยชนกในฐานะที่เป็นเลขาธิการพรรคไม่ว่าความเห็นอาจจะไม่เห็นด้วยส่วนตัวแต่ต้องทำตามมติพรรคใช่ไหมคะ
ต้องปฏิบัติตามมติพรรคครับเป็นเรื่องอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจกันอยู่แล้ว
ตรงนี้ได้คุยกับคุณชัยชนกทำความเข้าใจยังคะเรื่องว่ามติพรรคจะต้องเป็นมติพรรค
เมื่อวานเขาก็เห็นว่ามีความเครียดอยู่ในการอภิปรายก็ให้เขาได้พัก สัก วันสองวันยังไงก็ต้องคุย
อืม
ท่านนายกในฐานะหัวหน้าเพื่อไทยไม่ติดใจเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้สัมภาษณ์ท่านนายก
ค่ะจริงๆยืนด้วยกันไม่ต้อง จริงๆแล้ว คิดว่าไม่ได้มีอะไรนะคะหมายความว่า จริงเคยอย่างท่านตัวท่านเลขาพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยค่ะก็เคยได้คุยกันข้างนอกรอบอยู่แล้วนะคะก็ทราบว่าท่านเนี่ย เป็นห่วงเรื่องของพวกภัยพิบัตินะคะแล้วก็อุทกภัยต่างๆยังพูดเรื่องของฝนเรื่องของอะไรที่จะเกิดน้ำท่วมคือท่านเลขาพรรคก็เป็นห่วงจริงๆในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าคิดว่าหมายความว่า ที่อภิปรายเมื่อวานเนี่ยอาจจะมีหลายเรื่องหลายประเด็นนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดความสับสนได้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมันเป็นเรื่องของทางพรรคภูมิใจไทยให้เคลียร์กันเองแต่อันนี้ในส่วนของตัวดิฉันแค่เข้าใจว่าเลขาพรรคเคยได้มาพูดกันส่วนตัวอยู่แล้วเรื่องในเรื่องของว่าเป็นห่วงบ้านเมืองในเรื่องนี้นะคะอันนี้ก็คือเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นแต่มันมีหลายประเด็นที่ไม่ได้พูดถึงนะคะ
ถ้ามีโอกาสนายกในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็เลขาก็เป็นคนรุ่นใหม่จะพูดคุยกันส่วนตัวแลกเปลี่ยนกันไหมคะ
ค่ะ พูดคุยได้อยู่แล้วค่ะพูดคุยได้อยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้มีปัญหากันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจริงบางทีแบบคือต้องบอกพี่น้องประชาชนอย่างนี้ว่าบางทีการที่ไปอยู่หน้ากล้องหรือว่าไปอยู่ตรงที่ที่มีแรงกดดันนะคะอย่างในสภาเองจริงเวลาเขาไปพูดดิฉันก็ตื่นเต้นนะคะมันอาจจะแบบ มันอาจจะมีหลายประเด็นที่พูดถึงได้แล้วก็อาจจะไม่ได้ออกมาอย่างที่ตั้งใจหรืออะไรก็ตามหรือว่าประเด็นน้อยไปมากไปอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วอะค่ะกับการที่เวลา ไปพูดใน Public
อืม
ก็ภาพออกมาตอนนี้ก็ชัดเจนว่า
นายกดูดีเลย
เหมือน ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันแต่ว่านายกพยายามจะรอมชอมให้
ไม่นายก ใช่นายกดูดีเลยเนี่ยนะคะ